คุณพ่อเทพซอยปล่อยจอยลูกสะใภ้ Moka Haruhi เมื่อ Moka Haruhi เธอต้องอยู่บ้านกับสามีและคุณพ่อของสามี ที่สุดแสนจะเฮงซวยเขาบ่นทั้งวันแต่นั่นไม่เท่าไหร่หรอกจะหนักก็ตรงที่พ่อเลี้ยงชอบมองมาที่ฉัน แบบแปลกๆแต่อยู่ไม่ได้ไม่นานพ่อเลี้ยงก็แสดงนิสัยและสันดานของพ่อเลี้ยงออกมา พ่อเลี้ยงมักชอบมาลวนลามเธอทำให้เธอเกลียดเขายิ่งกว่าสัตว์อีก แต่แล้ววันหนึ่งความซวยก็มาถึงเมื่อสามีของเธอต้องไปทำธุระที่ต่างจังหวัด นั่นหมายถึงว่าเธอจะต้องอยู่กับคุณพ่อเลี้ยงเพียงลำพังสองคน และคืนนั้นก็เลยโดนพ่อตาแอบเข้ามาลวนลาม และค่อยๆลักหลับและจับจุดๆๆในที่สุด เมื่อไม่มีมารขวางคอก็เลยทำให้คุณพ่อจับจุดๆๆสะใภ้ได้ สบาย แต่ด้วยลีลาสุดเทพของพ่อเลี้ยงก็ทำให้เธอฟินติดใจในรสมือพ่อเลี้ยง อยากดูต่อรหัสอยู่ใต้ คอมเมนต์ ดูจบแล้วอย่าลืมล้างไม้ล้างมือแล้วกดซับให้ลุงด้วย